ผู้ชายต่างชาตินะครับคนนี้อายุ 37 นะครับเนาะสูง 191 นะครับน้ำหนัก100กับ7กิโลนะครับเนาะก็เล่าให้ฟังนิดนึงคือเคสนี้เนี่ย เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับออกกำลังกายมา 2 ปีแล้วนะก่อนหน้านี้ก็คือตัวใหญ่กว่านี้นะครับเนาะแต่ว่าก็ลดน้ำหนักลงมาพอสมควรแล้วนะครับก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่ แต่ว่า มีปัญหาเรื่องไขมันนะครับสะสม นะครับที่ยังมีทั้งคือเคสเนี่ยมาตัดหน้าอกด้วยนะครับเนาะเดี๋ยว เรามารอดูเคสตัดหน้าอกด้วยนะครับเนาะแต่เคสเนี้ยมาดูดไขมันกับหมอก่อนเนาะตรงนี้หน้าท้องนะครับเนาะ ก็จริงๆบอกว่าไขมันอาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับเนาะแต่ถามว่า ก็เป็นไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังที่กำจัดออกไปได้ยากนะครับเนาะออกกำลังกายแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังมีไขมันเยอะอยู่อันนั้นมันก็จะบังลายของกล้ามเนื้อเนาะเคสนี้อยากให้กล้ามเนื้อที่มันชัดเจนขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มีอันนึงที่คนไข้ mention มาเยอะมากนะครับเนาะตรงห่วงยางนะครับเนาะถ้า เราดูตรง เนี้ยนะครับตรงเนี้ยจะเห็นไม่ชัดจริงๆต้องดูด้านหลังจริงๆด้านหลังของคนไข้จะเห็นชัดกว่านี้ คือคนไข้บอกเองเนาะว่าจริงๆแล้วว่าตรงด้านหลังเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆตรงเนี้ย นะครับเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่เลยแต่ว่าคนไข้บอกว่า พยายามลดมาพอสมควรแล้วแต่ว่า คิดว่าอาจจะเป็นจากกรรมพันธุ์ด้วยนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวก็มีตรงนี้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะลดลงมาแล้วนะครับเนาะเคสนี้ก็ดูดไขมันออกไปตรงด้านหลังนะเฉพาะตรงเอวด้านหลังเนี่ยได้ข้างละ500ซีซี เคสนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงตรงเอวด้านหลังค่อนข้างเยอะมากแน่ๆนะครับตรงห่วงยางเนี่ยนะครับเนาะส่วนบริเวณหน้าท้องนะครับเราก็ เคลียร์ไขมันไว้หมดเลยนะครับเนาะซึ่งเคสนี้เนี่ยเนื่องจากออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย ดังนั้นเคสนี้ก็คาดหวังว่าหลังจากดูต่อไปเนี่ยแล้วไป workout อะไรอย่างเขาอยู่แล้วนะครับน่าจะเห็นลายกล้ามเนื้อขึ้นชัดเจนมากขึ้น
คุณหมอบอกว่าแต่ไม่เยอะเดี๋ยวขอดู
ใช่
ไขมันหนะครับดูได้ครับ
ซึ่งอัน นี้เป็นถังแรกนะครับเนาะแต่ว่าเคสนี้ได้ไขมันออกมารวมกันนะทั้งท้องกับเอวรวมกันนะเห็นว่าคนที่เป็นออกกำลังกายอย่างเนี้ยนะครับรูปร่างจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ 2,000 ซีซีนะครับสำหรับ
2,000 ปี
ใช่สำหรับไขมันที่ออกไป 2,000 ซีซีนี่เยอะมากเนาะเหมือนขวดลิตร2ขวดนะครับที่เราไขมันออกไปดังนั้นน่ะน่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างนะครับไขมันใต้ชั้นผิวหนังเยอะแน่นอนนะครับเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับหลับหนึ่งตื่นปุ๊บขายเอาไป 2,000 ซีซีเดี๋ยวเป็นยังไงครับวันนี้ครับเดี๋ยวมาครับหมอสอบทวนยังไงบ้างครับ
เคสนี้จริงๆหลักๆเลยคือเนื่องจากคนไข้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับดังนั้นหมอแนะนำในเรื่องของการ lean อย่างเดียวเลยนะครับเน้นในการ lean ไขมันออกไปเลยนะครับเนาะเนื่องจาก ให้เราเห็นลาย muscle ขึ้นมาเป็นลายธรรมชาตินะครับในเรื่องของไข้ workout เองอยู่แล้วนะครับดังนั้นเคสเนี้ย เดี๋ยวไว้อาจจะรอดูรีวิวหลังจากนี้เลยดีกว่าเนาะหลังจากเนี้ยสมมุติว่าไป ครบ1เดือน3เดือนแล้วเดี๋ยวไว้รอมาดูรีวิวว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างยังไงนะครับ
อย่างน้อยในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดสตาร์ทที่ดีสำหรับคุณลูกค้านะ
ใช่
คือพยายามมาเป็นปีแล้วแล้วมันไม่เห็นผลการมาดูดไขมันคือในคืนเดียวเราเห็นแล้วว่าโป่งยางเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ใช่ ชัดๆเนี่ยตรงห่วงยางนะครับอย่างที่บอกเนี่ยแค่ก้อนตรงด้านหลังอ่ะที่หมอดูจะด้านหลังออกไป500ยังไงตรงเนี้ยที่น้ำออกไป500ยังไงมันต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่แหละนะครับ
ก็จะเห็นแล้วว่าตรงเส้นบริเวณด้านข้างเนี่ยตรงขึ้นนะครับ
ใช่
ดูแมนขึ้นนะครับ
เดี๋ยวไว้อาจจะ
เรื่องหายไป
แปะภาพตรงด้านหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
ได้
จะเห็นถ้ารูปทางด้านหลังอาจจะเห็นชัดเลยว่าตรงนี้เป็นก้อนใหญ่นะครับ
ยังไงวันนี้ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวรีวิวเต็มๆเนี่ยคอยติดตามกันต่อได้เลยนะครับสำหรับเคสของคุณลีโอ ถ้าเกิดคนไหนนะครับ สนใจอยากหล่อลีนทันใจแบบนี้ก็สามารถ add ไลน์มาปรึกษาคุณหมอฟรีกับคุณหมอปลายได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายวันนี้ขอขอบคุณเวลาของคุณหมอปลายมากเลยนะครับที่สละเวลาแล้วพบกันในเคสหน้าเคสถัดไปนะครับ
ขอบคุณครับ ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ